สบายดี สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มานาสาวแพงพี่น้อง มากับบ่าวกัปตัน เขยเฒ่า บ่าวเทิน มาปั้นคันนาสาวแพงขาดพี่น้อง หว่างน้ำฝนตกแฮง มาปั้นซอยก็เลยมาซอยเพิ่น เขยเฒ่ากับบ่าวเทินปั้นอยู่ สบายดีเบิดทุกๆคน โอ้ ข้าวนาสาวแพงงามแท้ งามงามงามพี่น้อง ข้าวหว่านก็งาม เขยเฒ่ากับบ่าวเทิน บ่าวแพงก็แล้วได้ 4-5 มื้อแล้วแหละพี่น้อง แล้วนา บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว พักผ่อนพี่น้อง บ่ได้ไปทางใด เมื่อย โอ้โธ่ หยังอันนี้นะ ปลา ปลาหลายแท้ เขยเฒ่า เอาดินในไสไปใส่บ่อยนะ <laughs> โอ้ โอ้ สิแล้วแหละ
โอ้ย มาช้ากว่านี้ก็แล้วแหละ
โอ้ย เพื่อสิเกี่ยวหญ้าแล้ว เฮาก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว แพงก็ป๊อด มันขาดเข้าไปเบิด <laughs> เสียหายพี่น้อง ผู้ แล้วเจ้าไปเป่งน้ำ เป่งผัดบ่อัด
โอ้ย ก็เสี่ยวโตหั่นแหละเป่ง
โอ้ย ขาด
มันมาเอานำบ่ทัน มันมาอัดรอบใหม่แล้ว
อันนี้บ่ได้อยู่เด้นายบอยนี่ คันมาอีกนี่บ่ได้อยู่เด้นี่
เดี๋ยวสิเอาเสริมลงมา
เสริมเข้า สิใส่ท่อหม่องนี้บ่
แล้วมาเสริม
เสริมนำกันหั้นแหล้วเนาะ บ่ซอยกันมันก็บ่แล้วแหล้ว
ใส่สองคนจนสิแล้วแหละ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ยากนะมันท่อแล้ว
ซอยกันแล้วเนาะ มันจั่งแล้วไว สามัคคีคือพลัง ป๊าดโธ่ ตัวนี้ก็ โอ้ย ดินแนวนี้ปั้นบ่อยู่ดอก
บ่ มันอันนั้น มันแหย่อันข้อนี่เด้ ข้อเทปูนเด้นี่
นี่ จักหน่อยก็ขาดอีก
ไปเบิด
เสียดายคันนาขาดนี่วะ คันแนวนี้ป้านแนวใดก็บ่อยู่ มื้อนี้พี่น้อง ขาดเป็นวา รู้อึ้นเลย มาไฮ่มานาคือเก่าพี่น้อง เอาหม่องใด โอ้
น้องไปหา ถมตัวนี้บ่ สิถมตัวนี้ก่อนบ่ เอาไม้ เริ่มไม้มากายเลยบ่
ต้องตอกหลักนำเด้อ คันอยากให้มันอยู่นะ ตอกหลักทางใต้ ตอกแล้ว เกี่ยวข้าวแล้ว คันแม่นว่าเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วเฮามาขุดป้านน่ะมันสิอยู่ เพราะว่าหน้าแล้งมันสิแน่นลง
เสริมแฮงก่อน เสริมแฮงก่อน
เมื่อยบ่ เมื่อยแฮงบ่
ให้มันสูงเกิ่งๆ อยู่นี่ บ่มีขาด คันน้ำบ่พัดมันไปนั่น บ่มีขาด โอ้ นี่แม่เขาจะเอิ้นเป๊ปซี่ซ่า
ตอนนี้ก็ใส่ท่อเรียบร้อยพี่น้อง ใส่ท่อระบายน้ำเนาะ สี่คนมื้อนี้
เอามาดูแล้วกูเทิน มันสิเหยียบลงนะ เอาน้ำมาใส่ ตักน้ำมาใส่เหยียบลง มันแข็งนี่ มันจะสอด มันหลอดตื้น มันก็หัวคือเก่า
เป็นปุยไปเลยพี่น้อง เอาร่มมาอีกได้ เพิ่นย้านมันแดดได้หั่นเนาะ <laughs> ร่มใหญ่มาอีก
หักแล้ว
หักแล้ว
มากางไว้ว่าสิมาหัก ไปขนดิน หันหลังกลับมา มันหักเกดีอยู่ พายุมา บึ้มบึ้ม
พายุมามื้อแรกนะ
ฮะ โอ้โห วี
อย่าไปเฮ็ดเทินนั่นน่ะ มันโกนเลย
เออ อย่าไปชอบ มันหลายสะเกาะมันนั่น
เออ มันแล้วมันขาดมาเพิ่นเห็นกะใหญ่ได้หาบาดนี้
ทางนี่ เอาออกโลด ไปคุยหูมันน่ะ
เออ เอาขึ้นเลย
แคมแล้วก็ตีนเหยียบลง มันไปคล้องน่ะ
มา มาพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
มาเหยียบมัน มันแล้วลง
แล้วคุอยู่เถียงอะนะ
แต่สักพื้นมันโค้งคือเก่า
เราจะไปเอาเนี่ยขี้คร้านย่าง แล้วผมกองกับคืน ต้นเก่า
นี่บ่
สี่คนพี่น้องมื้อนี้ สาวแพงว่าให้แล้วเด้อมื้อนี้
นี่เขาไปเห็นทางแก้ตัวนี้มันนานมากนะ
เอากลับมา ขนดินแล้วใส่
เอาก้อน หินก้อนหยังมาขังไว้
เอาไม้เอาหัวมากั้นเพิ่ม
มาขังไว้
มันก็หัวเนาะหัวไปหัวมาลุไปลุมา อื้อเซ็ตแท้เซ็ต
<laughs> บึ้มบ่
แค่อยู่ผู้เดียวเว้ย เซ็ตแท้เซ็ตแท้บ่ละภาพประมาณหาที่บลุ่ม
ไปเลย
เลยว่ะ
นี่
เต็มเลย
<laughs>
ได้ก็สร้างเนี่ยว่ะ
เมื่อ
ไปหาโต๊ะมันนะ
เมื่อย
โอ้ยบ่ต้องเท่าใดน้ำบึบบึบบึบมันเซาะพื้นน่ะเด้
น้ำมันทางไหลน้ำมันไหล
เซาะพื้นแล้วเราเอากระดินไปใส่ข้างหน้าผู้ใด ใส่ไป เอาทั้งเทิงกับอุด
ไม่จะไปใส่บันแหงก็อัดน้ำเขามันเฮ้ยคังน้ำเขาหลายเลยๆเพราะมันแหน่นมันเลยหึบ
ลักเลยไปเลยปิ้ว
<laughs> ยังว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอายังไปควงเขายังว่านะ
ลักตอกไว้กระเด็นไป
น้ำเชี่ยวอย่าเอาไม้ไปขวางเพิ่นยังว่าบ่อยู่ดอก
นี่ น้ำเชี่ยวใหญ่เรือขวาง
ให้พอเขาเต็มเธอเนี่ย เอาน้ำแก้วคุผุนมาตักน้ำเทลงเหยียบเหยียบเหยียบมาก่อน
เดี๋ยวคอยเดียวดอก อยู่เพียง
ตอนนี้ก็เข็นไปพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว ขุดเอาเบิดเป็นเวิงเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่าวแพงเป็นคน
ตอนนี้ยังสบายคือเก่าอยู่
บ่าวแพงเป็นคนเข็น
เกิดเป็นคนลาวมีแต่สบายดีนะ คนอื่น คนอื่นตื่นมาจับเงินจับคำ
อันนี้ติ
บ่าวตันกับบ่าวแพงบ่าวเธอตื่นมาเมื่อได้จับแต่ขี้ต้ม
เล่นแต่ขี้ต้ม
ได้จับแต่ขี้ต้มนี่โอ้
คนอื่นจับเงินจับคำบ่ จับแต่ขี้ต้มทางนี้
จับเลยได้จับแต่ขี้ต้ม
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ความจริงแล้ว อัดเต็มที่
ใกล้ที่แล้วแล้ว
อัดเลยนักเด้อพี่น้อง
เสียงแกกเลย
ย่านมันบ่แล้วอัดเต็มที่ พอแล้วบ่
อ๋อกินจีมุน
พอแล้วบ่
ส่วนที่สิหุ่นนี่เสียงกแกกกแกกเลย
พอแล้วพี่น้องมาแพงกะสิยุไป ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จัดไปจัดไป
ใกล้ความจริงแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้เอาสวดคักสวดแหน่เนาะ
มันขึ้นพันหน้าเด้
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่สวดออกมาทางหน้าเลย
สุกอีกแล้วหาเทิงคันหน้ากูมันอย่าง
สวดออกมา พอเบิดไป40-50รถ
บอกกาย
กายอีกบ่40-50รถเข็นพี่น้อง ปานน่ะยังบ่เต็ม
โอ้ย
ทำไปเต็มนี่น่ะจักมันสิจักร้อยแล้วนี่
แล้วรถเทปแม่มันใหญ่เนาะ
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย
เด้พ่อ ทุกน้ำเป๊ปซี่นี่ก็ได้นี่
โอ้ยยังเพียงพอเลยนะ
เมื่อยเมื่อยพี่น้อง หอบเลย หอบไปเลยงานนี้ ตัวนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้อง คันหน้าดินทรายมันก็เป็นแนวนี้แหละ
ต้องซื้อรถเข็นกันนะ
รถเข็นกับหมุนพอดีพี่น้องเอ้ย โอ้ บี้เข้าไปเลย
รถเข็นกับหมุนช่วงมันได้หลายแหละ
นี่ก็ยิ่งได้หลายแหละเนาะ
คันว่าขาดหน้ากับขาดหัก คันรถเข็นมาปั้นคันกับรถเข็นหัก
แป้งเห็ดขาดหัก ขาดหน้า
จักไผแล้วเห็ด
ขาดหน้าขาดหัก ขาฟาดที่เมาก็หัก
โอเคพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะพี่น้องสบายดีสบายดี